สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว SUCHANYA CHALEE รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สองสามเจ็ดหกหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอผลลัพธ์ของใบงานที่สองค่ะ โดยใบงานที่สองจะประกอบด้วยกันสองส่วนหลักๆ ในส่วนแรกนะคะ เป็นส่วนของ Length Limit ศูนย์ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ส่วนนี้เราจะใช้ Slider Bar และ Number Display ค่ะ เมื่อเราทำการกำหนดค่าที่ Number Display เป็น สองร้อยห้าสิบ Slider Bar ก็จะทำการขยับมาที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ถ้าเราทำการกำหนดค่าเป็น เจ็ดร้อย Slider Bar ก็จะทำการขยับมาที่ เจ็ดร้อย ตาม Number Display ค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนของ Length Limit ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ในส่วนนี้เราจะใช้ Slider Bar และ Meter Display ค่ะ เมื่อเราทำการขยับ Slider Bar Meter Display ก็จะขยับตามค่าที่เราขยับค่ะ โดย Meter Display จะสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบห้า ตาม Slider Bar ที่เรากำหนดไว้ สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ